อู้อู้อู้
สระแรกผิดหวังมาค่ะ
สระแรกผิดหวังมาสระที่สองกันนะครับทุกคน
ไปรอชมกันเลยค่ะ
เดินตามมาเรื่อยๆมันอิ่มแล้ว
อะไรคะคุณแม่คะ คุณแม่ว่าอะไรคะ
มาช้า
มาช้า คือว่ามาซ่าคะ
เพราะว่า เพราะว่าแม่เกลือแล้ว
แม่เกลืออาหารแล้วเหรอ เดี๋ยวป้าทิพย์บอกว่าให้มาซิดเบ็ดสะยาย
เออ มาไปเลย
ป้าทิพย์บอกว่าซิดสะป้าทิพย์นะได้แค่สองตัวมันไม่พอกิน
บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดปานยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่าถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอของ หา
มันกำลังที่แย่งกันกิน
ป้า
<laughs> จูแม่ดิ โอ้โห ได้แล้วครับ
เอาเพิ่งเอาลงมันก็
เอ้ย
ใส่หำ เอานะสำคัญกันเลยนะ
ถ่ายคุณแม่สิให้คุณแม่ ให้คุณแม่เรียกปลาให้หน่อย
ฮะ
ถ่ายคุณยายสิ
ได้ไม่ได้
อืมใช่ป่ะ ฮะ
ยังบ่ได้
บาที่แปะ
มันบ่ ไปเมื่ออาทิตย์ได้ได้ตัวบัก
บออยู่เพื่อนประเทศครับ
บาหยัง
ใหญ่มันสำคัญนี่
มันแกะเลยนะ
ปลานิ่นครับ
ฮะ
หรือปลานิ่น
แกะออกเลยลูก
แกะมันเป็น
แกยังเออมาเดี๋ยวนานาแกให้
มันกลืนลงไปเลยเอ๊ะ
แม่ที่
ไหน
อ่ะให้ยายแกให้ครับ
มันคือเลย
อืม
ทุนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
โอเค
เนาะหำเนาะมันคือกืนนะ
โยนลงไปปุ๊บก็โตหน่อยมันก็ตอดแล้ว
อืม ตามันบอดมันจะมันจะตอดแล้วค่ะ ตาตาบอดหามือ
ปลาดุกอยู่ใส่ไหม
บาดุกมันอยู่นี่นะ
อืม
อืม
อันนี้ลักตอดเลยอันนี้ค่อยๆให้
มันกินเดียว
เหยื่อยังเหลือเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวมันแทง
มัน เอาต้องเอาเอาตัวไม้นะ
เอาเลยมันเหลือเหลือยังไง
โบได้มันเห็ดเบ็ดมาตอดได้
อ๋อมันตอดแล้ว
เออ มามาดูกระดิกกระเดือนหัน
คนถ่ายยาย
เอา ตกบ่ซิว
มานั่งยืนมันจะได้เห็นค่ะ
เขาจะได้เอาซูมเข้าซูมออกด้วยไหม
ไม่ต้องซูมก็ได้มันจะลายตา
มันจมลงไปแล้ว
จมยังมันบ่
นั่นดิ
โอ้เหยียบเขาเลย
เรียบร้อย
น้อยทิว
ยกเลย
ยกยังมันไปแล้ว
มาสิเบ็ดนะ
หนึ่งสอง
ไปจริง นะ ดีกันนะ อืมโตหน่อยมันมาดักเลยเหรอ
ไล่สิ
อีกเลย
ตอดดีเนาะ ตอดอย่างเดียว
ดูนี่ professional เอาเด้อ <laughs>
บ่ตกหน่วยบ่
ดูนะคะ professional จะโชว์ จะได้กินไหม
ตัวเจ็บทำบ่ฮอดครับ
ปลาในสระเท่ๆนี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เรียบร้อยยายเรียบร้อยของยายหัน
เดี๋ยวโอ้
ปลา
ยฮอด ทอดเลยทอดเลย
ตอนทำมาให้หัวอาหารมันก็มีตัวใหญ่ๆ
มามามานี่
ปลาติโต
โอ้ โอ้
นี่ตัวง่าย
น่ารักเกิน
โอ้ยบ่เอาบ่เอาตัวนี้เอาคืนเอาคืน ตัวใหญ่ๆไปใส่เบิดฮะ
โอ้โย
มันอิ่มหมด
เร็ว
ตัวน้อยมันกินบ่ทัน
อืม
ทำไมถึงดูดเข้าปากไปแล้ว
แต่
อ๋อเอาเวียงเลย
เอาเวียงดู
ยายยืนมือเลย
เอาซอยยายหน่อยเด้อ
เอาออกเลย
เอาหนึ่งสองสาม
เอา หันแหละเขาหันแหละ
หุย หุย
เมื่อไหร่
หุยเล่หุย
ยาย แม่มาขึ้นเลย
อันนี้มันสระหรืออย่าง
จะ
บ่แม่นสระ
จะมันมันเป็นเอียงลง
ก็อะไร เออละ
มีปิ่งแล้วแม่
เพื่อนกินแล้วนั่นน่ะทุนหายเหรอ
โอ้ยเป็นแต่ตัวน้อยไว้
ตัวเดิม
ได้เพิ่น
ตัวเดิมสามรอบ
บาติโต
บ่พอกินดอกแบบนี้
มันมีแต่ตัวน้อยมาตอม
มันไม่ได้มีแต่ตัวน้อยนะฮะเอาตัวใหญ่ไม่ได้ตัวนี้
เออ
โดดลงกลางเลย
เดี๋ยวเอานมปัง กินไหม
เปลี่ยนกัน ดับ
แต่มันบ่ทำตัดเกลือเห็ดหยังหิวก็หายเอานะ
บ่ให้มันจับ
เห็นก็สอบสอบใส่รถนะ ดึงเอาดึงดึงเอาแหละ
มึงไปทำตรงไหน
เว้าคือง่ายเลยเนาะ สะอาทิตย์ใหม่ไอ้เมเอาเบ็ดลง นาทีแรกได้ละตัวหนึ่งเถื่อที่สองเอาลงอีกได้อีกตัวหนึ่งนั่งท่าลงไปเนาะทิวเนาะสองชั่วโมงบ่ได้พอโต
ฝนตกสอง
บุ๊บ เดี๋ยว ปุ๊บ
ปุ๊บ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 
โอ้ย ที่พากันดึงเบ็ดเนาะ
โอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นตัวนี้ก็ได้ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
เอาโยน เอาอีกโยนไปหนึ่งสอง
ปั๊บ
เออ
อย่าไปอย่าไป
ดีดี
ฝนตกอยู่เลย
ปากเหรอ
พุ่นพุ่น
ไประวังนะ ทิศไป
พุ่นพุ่นเดี๋ยวให้มันดึงแล้วก็ตัวใหญ่หามเอ้ยตัวเดียวเร็วเร็วเร็ว
ออกนะ
ไงเฮง
อิ๊ว เย
บ่ได้กินบ่ได้กินดอกมื้อนี้เด้อ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนมาใหม่
ใหญ่บัดนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ย
เย้ ใหญ่มากเลย
สองยายหลานมานขนาด ได้เป็นสิบโตหากินมื้อนี้มาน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 
ก็ได้พอกิน
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อะไรจะหมานขนาดนี้
ว่าเล่นน้ำไหม
ไก่เย่อะ
โอ้ยใครมาหาน่ะ
ถามสิ ไปปลาอะไร
ไปไหนมาคะ
ต้นปูนี้นี่นี่
มาทำอะไรคะวันนี้
ปลา
มาตกปลา เจ้าหญิงมาตกปลาเหรอคะ สวยจังเลยชุดเจ้าหญิง จะได้ไหม ไม่ได้เหรอ ทำไมคะ
โอ้ยหยิบกินได้ปลาดีกะ
เออ
กองเชียร์เราเนืองแน่นนะคะทุกคน กองเชียร์มาแบบเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ได้ ไม่มีวี่แววว่าจะได้
ตกไปหันโยนลงเลยล่ะอยู่แถวใดมากะเมียนฮอดนะ
พี่น้องจ๋า สะนี่กะยายเพิ่นเพิ่งกัวเกลือหัวอาหารไปเนาะคือสิบ่ได้อีกนี่ล่ะสะนี่ก็ได้ <laughs> ไปสะใดก็บ่ได้เด้อมื้อนี้ฮะสงสัยกินแห้วสงสัยได้ซื้ออาหารถุงกิน อะไรคะลูกยืนนั่งอยู่เฉยๆนะคะอย่าเดินค่ะเดี๋ยวหญ้าบาดขาค่ะลูกขา อัน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ถ้าถ้าถ้าได้ปลาใหญ่เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อมาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวได้ ลงแล้ว
เรียก
อุ้ยอุ้ยนั่งนั่งนั่ง
เออ
ทิวได้ยี่บ่ทิว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยายเอานะ
จุ่มไหม ถือไว้เร็วๆครับ ได้โอ้เร็วแล้ว
ระวังระวังระวัง
ได้แล้ว ถอดใจเลย
เฮ้ย
โอ้กูเข้าไปเลยบ่มีปัญญาหาเมย
อือหือแบบนี้
ปลาตัวใหญ่
ปลาอย่าง
ปลานิลค่ะ
อุ้ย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 คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้เรียบร้อย
อุ้ย
ปลานิลจะคันเนาะ
ป่านนี้จังได้กิน ค่ะสำหรับวันนี้เนาะ อัน น้าแอนกับน้องทิว ได้พอกิน
ไหนดูสิ
ได้สี่ห้าตัวเนี่ยแหละตัวอันพอดีต้มได้สิเอาไปเฮ็ดเมนูต้มได้พอกินแล้วเนาะ ก็เลยว่าสิลำลาพี่น้องเลยได้กว่าสิได้เนาะอ้วนเนาะยากคักยากอีหลีเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาเฮามาหาใหม่มันมี ปลาดุกและปลานิลใหญ่แห้งอยู่สระนี้เฮาต้อง มาหากินใหม่มื้อหน้ามื้อนี้หมานอยู่หมานแต่หมานบ่หลายโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ น้าแอนและน้องทิวขอลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เออแม่เจ โอโอ